สวัสดีครับผม มื้อนี้ช่องช๊อปสารคามฟาร์มนะครับ ได้มีอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ หนุ่มหล่อเลยนะครับ เป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยนะครับ อายุ 2 ปี 5 เดือนนะครับ สูง 154 นะครับ เขี้ยวของกะลอนนะครับ นะครับ มีถ้วยรางวัลนะครับ การันตีผลงานนะครับ หนาลึกนะครับ ความสูงเพิ่น 154 นะครับ น้ำหนักเพิ่นน่าจะเกือบตันนะครับ ย่างสนามมาห้าสนามนะครับ เพิ่นน่าจะติดแทบทุกสนามนะครับ ย่างวนเลยก็ได้ ไปพุ้นเลยนะครับ ย่างเบิ่งนะครับ ย่างดี ย่างสวยนะครับ ย่างดีนะครับ เบิ่ง หนาเป็นหนาเลยนะครับ ลูกบิ๊กอุทัยนะครับ อ้าว ยืน ครับ ยืนเป็นนะครับ ผู้ใดที่กำลังหาพ่อพันธุ์นะครับ หรือว่าเอาไปประกวดนะครับ นี่นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาทต่อรองเลยนะครับ พิกัดคอกนะครับ อยู่ที่บ้านท่าสองคอนครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0942794718 นะครับ เป็นทางเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ผู้ใดที่อยากเอาไปประจำการอยู่ฟาร์มนะครับ มาเบิ่งตัวจริงเลยนะครับ เจ้าบิ๊กปทุมนะครับ ตัวนี้ แข้งขาดีเลยนะครับ แข้งขาบักใหญ่เลยครับ โอเคครับผม